อาการนอนไม่หลับของหมอเนี่ยก็เริ่มมีความทุกข์เข้ามาแล้ว หมอก็เริ่มมองหาตัวช่วยแล้ว ด้วยความที่เป็นหมอหมอก็รู้ว่ามันจะติด มันจะมีผลกับระบบประสาทระบบสมอง สวัสดีค่ะหมอเกตนะคะ หมอเองเนี่ยเป็นแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ แต่ว่ามีต้นตระกูลก็คือคุณพ่อเป็นแพทย์แผนจีนนะคะ ระดับสูงที่เป็นอาจารย์แพทย์ในมหาวิทยาลัยจีนค่ะ ผลิตภัณฑ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากที่ตัวหมอเองค่ะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ ปกติแล้วหมอสุขภาพค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างดูแลอยู่แล้ว พอช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะก็เกิดภาวะเครียด เพราะว่าหมอเองต้องดูแลทั้งกิจการธุรกิจด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสองดูแลครอบครัว ลูกก็โฮมสคูลพอเกิดความเครียดขึ้นนะคะ หมอก็เริ่มมีอาการนอนไม่หลับ ทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยนะคะทั้งชีวิตไม่ว่าจะเป็นการคลอดลูกอยู่เดือนหรือว่าเลี้ยงลูกเนี่ยก็ไม่เคยมีปัญหานี้เลย แต่พอช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบหลายอย่าง คือจะมีอาการ 2 อย่างค่ะ คือว่านอนหลับยากพลิกไปพลิกมากว่าจะหลับได้เนี่ยบางทีหลายชั่วโมง หรือแม้กระทั่งว่าตื่นขึ้นมากลางดึกหลับหลับตื่นตื่นเหมือนรู้สึกตัวตอนนอน พอตื่นมาก็จะรู้สึกเหมือนเราไม่ได้นอนอ่ะมันไม่สดชื่น หมอก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเอาตำรับของที่บ้านของทางตระกูลเนี่ยค่ะมาทำทานเอง แต่สิ่งหนึ่งค่ะที่ pain point ของหมอเลยคือหมอไม่ชอบทานยาจีน เนื่องจากว่ามันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติที่แย่มาก ตอนเด็กๆเนี่ยจำได้เลยว่าจะถูกบีบจมูกเนาะแล้วก็ กรอกใส่ปากเพื่อไม่ให้ได้กลิ่น แล้วก็ให้กินได้มากที่สุด แล้วก็ไม่เคยกินหมดถ้วยเลยค่ะ ก็คือต้องแบบพยายามแบ่งมื้อเอา หมอก็เลยปรุงต้นตำรับของที่บ้าน ให้มีรสชาติที่กินง่าย ตัวเองก็ดื่มได้ทั้งครอบครัวดื่มได้ เพื่อนหมอที่เป็นแบบทำธุรกิจเนี่ยเขาก็ได้รับผลกระทบกันเยอะ เขาก็มีอาการเดียวกันเลยคือนอนไม่หลับอ่อนเพลียหรือว่าป่วยง่ายเหมือนกัน เขาก็เริ่มมาปรึกษาแล้วเพราะว่าเห็นว่าเราเนี่ยมีต้นตระกูลเป็นแพทย์แผนจีน อยากจะมีสมุนไพรอะไรที่ตอบโจทย์ตรงนี้ เนื่องจากคุณพ่อหมอนะคะก็เป็นศาสตราจารย์นายแพทย์กูหลงเฟย ท่านเนี่ยก็ได้คิดค้นแล้วก็วิจัยได้รับทุนวิจัยจากรัฐบาลจีนในการวิจัยสมุนไพรชั้นสูงทำให้เราเนี่ยมีโน้ตฮาวทางด้านนี้ ดังนั้นการนำมาทำกูหลงเฟยเนี่ยค่ะ จึงมีคีย์สำคัญว่าการนอนหลับที่ดีเป็นยาอายุวัฒนะ หมอก็เลยปรึกษาคุณหมอเอกค่ะ ซึ่งเป็นสามีของหมอเองว่าอยากที่จะพัฒนาสูตรตัวนี้ซึ่งเป็นตำรับโบราณเนี่ยให้ออกมาในรูปแบบของนวัตกรรมที่ดื่มง่าย แค่ฉีกชงดื่ม แค่นี้จบเลย คุณหมอเอกก็ได้ทำงานร่วมกับทีมแพทย์ แล้วก็เภสัชดรทางเภสัชดรทางงานวิจัยต่างๆนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาสูตรให้กินง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ